เรียนคณะกรรมการทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธิญชญา สุขสว่าง กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก แผนการเรียนวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ จากโรงเรียนฤทธิยะวรรณาลัยค่ะ ดิฉันมีความสนใจอย่างยิ่งที่จะศึกษาต่อในคณะวิทยาศาสตร์ สาขาจุลชีววิทยาอุตสาหกรรม สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง เนื่องจากดิฉันเชื่อมั่นว่าจุลชีวะนั้นมีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ในอนาคต ทั้งในด้านสิ่งแวดล้อม อุตสาหกรรม และสุขภาพของมนุษย์ ความสนใจของดิฉันเริ่มขึ้นตั้งแต่วันที่ดิฉันมองผ่านกล้องจุลทรรศน์เป็นครั้งแรก ภาพที่ปรากฏในวันนั้นไม่ได้เป็นเพียงส่วนเล็กๆของเซลล์พืช แต่เป็นโลกอีกใบที่ซ่อนความมหัศจรรย์และความซับซ้อนของธรรมชาติไว้มากมาย ความรู้สึกนั้นได้จุดประกายให้ดิฉันอยากเรียนรู้และเข้าใจสิ่งมีชีวิตอย่างลึกซึ้งค่ะ เมื่อเข้าสู่ชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ดิฉันได้มีโอกาสเรียนรู้และลงมือปฏิบัติในการใช้กล้องจุลทรรศน์มากขึ้น นอกจากนี้ดิฉันยังได้เข้าร่วมการสอบสอวน ซึ่งทำให้ดิฉันได้ฝึกการจัดการเวลาและการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ ประสบการณ์ในครั้งนี้ทำให้ดิฉันตระหนักขึ้นว่าความสำเร็จทางวิทยาศาสตร์ไม่ได้เกิดจากความเข้าใจเพียงผิวเผิน แต่ต้องอาศัยความพยายาม ความอดทน และความตั้งใจที่แน่วแน่ อีกหนึ่งประสบการณ์ที่ช่วยเสริมสร้างความเข้าใจและทักษะทางวิทยาศาสตร์ คือการดำเนินโครงงานในหัวข้อไบโอฟิล์มดูดซึมไมโครพลาสติก ในโครงงานนี้ดิฉันตั้งใจศึกษาเกี่ยวกับการลดปัญหามลภาวะในสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากไมโครพลาสติก ดิฉันได้ฝึกความรอบคอบ ความละเอียด และการทำงานร่วมกับผู้อื่น ประสบการณ์ในครั้งนี้ทำให้ดิฉันเห็นว่าชีววิทยานั้นสามารถนำไปประยุกต์ใช้เพื่อแก้ไขปัญหาที่ส่งผลต่อมนุษย์ได้อย่างแท้จริงค่ะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาดิฉันได้เรียนรู้ว่าความสำเร็จนั้นไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน แต่ต้องอาศัยการลงมือทำ ความมุ่งมั่น และความอดทน ดิฉันพร้อมที่จะทุ่มเทในการศึกษาต่อ เพื่อพัฒนาตนเองให้เป็นผู้มีความรู้ ความสามารถ และมีจิตสำนึกในการใช้วิทยาศาสตร์เพื่อส่วนรวมค่ะ